โอ้สปริงเกอร์
ยูเรียกระแทกเข้าไปขี้ไก่มันมีอยู่แล้วแม่นบ่
เขาก็ห้อยลงนี้ โอ
เห็นบ่
้
โอ้แรงคักว่ะ <laughs> น้ำประปาหรือน้ำได้นี่
ป้าเดี๋ยวก็ของ
ขี้ไก่จาก
เขา
ในฟาร์มเขาก็เอามาใส่
มาลงเลย
ลงยาได้เนาะ
เอานั่นน่ะเฟือง เอามาลงกันนี่
โอ้ดีขนาดเลย บัดนี้เฮาสิให้ ทุกเช้าแลงบ่ท่านผู้ใหญ่ครับ
ครับ
ต้องให้เช้าแลงเลย
เสาแรกตัวนี้เสาแรก
เฮาไปใส่เครื่องบดบ่
เครื่องบดอยู่พุ่นด้วย
โอ้
หมดแล้วก็ผสมก็ไอ้
โอ้เป็นการ
หัวอาหารเนี่ย
เสริมวิตามินเนาะ
กำลังแซ่บด้วยไก่นี่
โอ้กำลั
มันบ่เบิ่งได้หรอ
งกินดีขนาดนี้เนาะ
โอ้ยกำลังหวานมันดิ
อืม โอ้เฮ็ด
หญ้ามันต้องปลูกหญ้านำ
เป็นการลดต้นทุนเบื้องต้นเนาะ
นี่ว่าสิซื้อสปริงเกอร์เห็นไหมนะ
อืม
เป็นแป๊บ ข้านง่ายนะ
แสดงตัดออกกระโปรงขึ้นเรื่อยๆเนาะ
โอ้ไว้ทุนนี่ไว้ ยูเรียน้ำ
ต้องผสมยูเรียนำ
เขามีเฟี้ยงมีหยังขี่ไก่เฮาน่ะ
ครับ
ใส่60-70 กระสอบเลย
โอ้
น่ะใส่น้อยมันยังมีหลายพุ่น นี่ตัวนี้เฮาแห่งตัดแห่งมันแห่งโป่งไว้ด้วยนะ
ตัดแห้งโป่งแห้งแตกเนาะ
มันโป่งไว้แตกไว้ มันจะเอาเข่าไปได้ไกลดิ ว่าเอาเข่าคอกน้อยอีก200
เอาบ่
นั่นคอกพุ่นนะ
โอ้ ครับตามมาเบิ่งพี่น้อง เลี้ยงไก่
ประดู่หางดำ
ประดู่หางดำเสริมด้วยหญ้าเนเปียเนาะ
เนี่ยเปีย เขามีเครื่องน้ำได้บัดนี้
ต้องใส่เครื่องบดแม่นบ่
เครื่องบด
ถ้าบ่
เขาต้องซื้อเครื่องนี้ อันนี้อ้อยก็ได้คือกัน
โอ้ยเอาให้มันกินได้คือกันบ่
นี่อ้อยแดง ได้เบิด
อืม ตัวน้อยตัวหยังนี่ก็ได้คือกัน
ให้เบิด ห้องบดเบิดเลย ไอ้ คันว่า บ่มีไก่ก็ ของผู้ใหญ่ติงัวผู้ใหญ่
ได้งัวให้งัวผู้ใหญ่ โอ้ เสียไปบดบ่ทันบ่ท่านี่
เอาไปบดละบาท
พี่น้องไปเบิ่งการบดกันครับพี่น้องครับ
ถ้ามีพ่อละไก่300
พี่น้องมาเบิ่งการบด
อันนี้เครื่องนี้สั่งมาจาก อิหยังนี่ โอ้โหสารคาม
สารคามบ่
นี่เครื่อง
โอ้6,900เอามาบดให้
6,900 ให้ละเอียดเลย ไม่ต้องให้ละเอียดไปได้หรอก
ไก่โดยตรง มีลงสีหน่อยเรียบร้อยเบิดตัวนี้
ลงสีเนาะเอาเขาไม่ลงสีน้ำอีกนิดมัน
ลงสีหน่อยโอ้ครบทุกวงจรเลยเนาะ
นั่น
พวกค้ำพวกหยังเราก็บ่ต้องไปซื้อ
ผู้ซื้อไม่จะขายดิ
มีแต่ขายอย่างเดียว
โอ้ขายได้หลายตังค์เลยดิ
โอ้
มันคุ้มดิมันคุ้มเลย เอาใส่กระมังบ่ได้ตัวเนี้ยมัน
มันสิพ่งกระจาย
ฟุ้งโอ้ยบ่ได้ก็เลยหยิบไปพานเอาเอง ออกแบบเอาเองครับ
อืม เป็นการเลี้ยงไก่พื้นเมืองเราลดต้นทุนเนาะพอเนาะ
ไก่พื้นเมืองก็ได้
หรือว่าเป็นการลดต้นทุน
ครับลดต้นทุน
อืม โอ้เขาตัดได้งามเนาะ
เดี๋ยว นั่นครับ
เรามีส่วนผสมหยังแหน่ครับคุณพ่อครับ
ไอ้หัวอาหารเนี่ยคันเขามีไอ้ ข้าวบูดข้าวหยังมาใส่ก็ได้
อันดับหลักๆนี่คือส่วนผสมเราสิมีรำแม่นบ่
มีห้ำนี่ล่ะ
1ต่อ1เนาะ
ตัวหนึ่งแล้วก็หัวอาหารนำ หญ้านำ
อ๋อ ผสมไปในกันเลยบ่
ครับ
โอ้ดีขนาดเลยครับพี่น้องครับเป็นการผสมหัวอาหารให้ไก่
ลดต้นทุนเฮา
เป็นการลดต้นทุนนะครับพี่น้องครับบ่ได้ใส่หัวอาหารอย่างเดียว
ตัวนี้เฮาบ่ต้องใส่หลายนี่
ก็พอผู้ใหญ่เลาว่า
โอ้โหหลายโพด
ตัวนี้มันเป็น เอาใส่ส่ำนี้บ่ท่าน
พอแล้ว
หัวอาหารนี่เราใส่หัวอาหารโปรตีนจักเปอร์เซ็นต์ครับตัวนี้
ตัวนี้14เอง
14% นึงบ่
ตัวนี้ 14%
โอ
เอาประห้ยัดลงมานะ
ลดลงมาอีกเนาะ
ตัวนี้385ตัวนั้น400
450
400 490
โอ้490บ่
โอ้485
สามารถลดต้นทุนได้เนาะ
ลดมาอีกหน่อยนึง
ตัวนี้ก็สัดส่วน โอ้ตัวนี้ก็หญ้าเนเปียพี่น้อง
มันเขาก็
ผสมคนเคลียเข้าให้กันเข้ากันเนาะ
เข้ากันก่อน
ครับพี่น้องครับโอ้
ผสมน้ำเข้าไปทำแล้ว เราอยากให้ดีกับพูดแล้วไอ้กากน้ำตาล
โอ้ใส่กากน้ำตาลไปนำ
มันบ่ไหวสิ
เอ้หัวอาหารบ่ใครได้ใส่หัวอาหารเนาะน้อยใส่หัวอาหารน้อยเดียวเอง
พอแล้ว
ไก่ 300 ตัวเท่าคาบหนึ่งได้ส่ำนี้ประมาณนี้บ่ครับ
หญ้ามีอยู่ ครับ
พี่น้องเอ้ย
หญ้ามันมีไอ้นั่นอยู่แล้ววิตามินหลายหญ้าไอ้เนี่ย
โอ้
มันก็ใส่หน้าเข้าไป
ไก่ 300ตัวนี่ใส่ประมาณนี้บ่ท่าน ก็ถือว่าโอ้ประหยัดอีหลีพี่น้องเอ้ย
เอาอย่าไปใส่หลาย
ถือว่าประหยัดหลาย
เดี๋ยวจะเอาตัวนี้ให้กินก่อนแล้วก็มันสิแล่นมันกินที่ตัวนี้เด้
อ
มันืลุ่มตัวนี้เลยล่ะ
ม <laughs>
เพราะมันติดมัน หวานหญ้านี่มันหวานนะมันนะ
ยาวิตามินก็สูงนำเนาะท่านเนาะ
ครับ <coughs> โอ้ยถิ่มไปโดนยานี่ปวด ไม่ใช่เรื่อง เกือบตาย
อ๋อแต่บางคนนี่สิบ่ผสมน้ำเนาะสิ ผสมให้มันกินเลยเนาะ
ผสมได้เลย
บ่คือกัน
เพราะว่าหญ้ามันหวานอยู่แล้ว
โอ
เนี่ย้เปียกมันหวานอยู่แล้วเขาผสมมัน เกิน ได้ง่ายนะ มันมีข้าวปลายังใส่ยังใส่กันไปโลด
เข้าไปเศษข้าวเศษอาหารเฮาได้คือกันแม่นบ่
ได้เบิด
อืม
ได้เบิดเลยเศษอาหารต้นกล้วยได้เบิด
กล้วยตายกล้วยสับนี่เนาะ
กล้วยสับครับเอาเครื่องมันไม่นะครับ นี่ที่ปลูกไว้บ่แม่นปลูกไว้กินนี่น่ะ
ปลูกไว้สับให้ไก่
ไก่นี่ธรรมดานี่ลูก เคยบอกว่าพ่อปลูกต้นกล้วยไว้พ่อมา
ปลูกต้นกล้วยไว้ให้ไก่สับให้ไก่
เลยเกะกะไปเลยนะ
อืม
ต้นใหญ่ไปดิ
มาถึงเวลาช่วงให้อาหารพอดีครับพี่น้องครับ โอ้วิธีการผสมอาหารลดต้นทุนครับพี่น้องครับเลี้ยงไก่ประดู่หางดำเฮา นะครับพี่น้องตัวนี้อายุประมาณไก่ประมาณจักมื้อเดือนกว่าๆเนาะไก่เนาะ
ไก่เดือนก็กลัว
ไก่
เกือบ2 เดือน
อ๋อเดือนกว่าๆเกือบ2 เดือน
ลูกเขยมาเห็นเอาพ่อใหญ่จะไวจังพ่อ
โตเร็วเกินไปเนาะ
โตไวจังฮะ ให้มันไปซื้อหรอกมันบ่กินเลย
ตัวนี้ให้อาหารนะครับ
แต่ตอน
แต่ให้อาหารยังเต็มคือเก่าเนาะ
ครับพอตอนคืนโอ้โหมันต้องมีไอ้โคมกกน้ำเด้อ
โอ้กกให้ความอบอุ่นนำ
อบไปน้ำ
โอ้พี่น้องครับเลี้ยงไก่สมบูรณ์ดีขนาดเลยพี่น้องเอ้ย
เฮ้ยหน่อย ลงทุน
โอ้มีแต่ตัวงามๆอุดมสมบูรณ์ขนาด
โอ้ มันจะห้าม มันแบบจะยอสิ
แต่ว่าหัวอาหารก็ยังเต็มเนาะแสดงเพิ่นบ่ค่อยว่าหัวอาหารนี่เพิ่นมักอาหาร
บ่มัก
ลดต้นทุนนี่นี่
อาจารย์จะเอา อันนี้เอาใส่ตอนเฮาบ่อยู่
อืม
เฮาอยู่ก็เคยให้มัน
แต่ก็บ่ค่อยกินปานใดเนาะแนวเบิ่ง
เคยกิน
ยังเหลือเต็มคือเก่า
แต่ว่าให้มีไว้มันจะมันติดกัน ติดกันเลือดหมดด้วย อย่าให้มันหลาย
เพิ่นตื่นเพิ่นตื่นเพิ่นตื่น
เฮ้ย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 
โอ้เลี้ยงไก่ได้สมบูรณ์ดีพี่น้องเอ้ย เพิ่นสิมักอาหารปรุงสำเร็จนี่
เจ้าคุ้มไม่คุ้มเลย มันเต้น
ไก่300ตัว โอ้เลี้ยงได้สมบูรณ์ดี แม่ให้หัวอาหารบ่กินเลยเนาะ
มากินอ่ะ
เพิ่นมักกินอาหารผสมลดต้นทุน
มันมากินหญ้านะ
โอ้มากินหญ้ากินหยังอะ ให้หัวอาหารบ่กินเลย
มากินมันเป็นเวลา จนหมด
ผสมหมูเขาหลายแล้วเนี่ย
แม่น
แล้วเขาผสม
แนะนำตัวหน่อยครับผม
ผม นายธีรศักดิ์เลื่อนเพชรครับ อยู่บ้านเสม็ดตำบลมุนศรีอำเภอสำโรงทาบจังหวัดสุรินทร์ครับ
ครับ คิดจั่งใดจึงได้มาเลี้ยงไก่ประดู่หางดำมข55นี่ครับผม
ก็ มันเซาเฮ็ดงานนะเฮ็ดก่อสร้างมาหลายปีโพด
ครับ
ก็เลยมา ลองเลี้ยงเบิ่งไก่นี่
ครับผม
ไก่ดำเขาว่าดีนะ
ครับผม
ลูกเขยแนะนำนำมาแหละ
ครับ
ก็เลยมาเฮ็ดฟาร์มลงทุนไปกัน200,000 กว่าบาท
อ๋อลงทุนไป200,000กว่าบาท
ครับ
เลี้ยงมาได้ นานจักชุดแล้วครับผม
ได้2 ปีอยู่นะ
เลี้ยงมาได้2 ปีแล้วบ่นี่
ครับ
โอ้แสดงว่าหลายชุดแล้ว
ครับ
อยากทราบวิธีการเลี้ยงของคุณพ่อนะครับวิธีการเลี้ยงจั่งใดจึงได้ไก่ได้งามปานนี้นะ
อ๋อก็ หญ้าล่ะใส่หญ้าในเปียนะ
ครับ
ใส่หญ้าในเปียในห้ำแน่ก็ หัวอาหาร น้อยๆพอแหละ2 โล
ขั้นตอนแรกเลยถ้าพอตั้งแต่เอาลูกไก่มาลงมื้อแรกเลยนี่
3 โล
มีวิธีการเลี้ยงมีวิธีการกกแบบใดแหน่ครับผม
กกครับ
เริ่มต้นเลย
นั่นเครื่องกกมี
อันดับแรกคือเอาลูกไก่มา
ครับ
แล้วคุณพ่อกกจกกกนานบ่ครับผม
กกประมาณเดือน มันเดือนหนึ่งที่เนาะ
เดือนหนึ่ง
ให้มันขนขึ้นเต็มก่อน
โอ้กกให้ขนขึ้นเต็มให้มีปีกก่อนเนาะ
ครับให้มันมีปีกก่อนให้มันขนให้มันอุ่นนะ
ครับผม ให้มันอบอุ่น
ครับ
อาหารนี่เราให้ ให้จักเวลาครับผม
ให้สองเวลาครับ
เช้าแลงเนาะ
เช้าแลง
อ๋อ
มีแต่ตอนแรกแหละมันกินบ่หลายตอนแรกอะนะ
ตอนแรกเดือนแรกมันกินบ่ทันหลาย
ครับ
ใส่อาหารจักโปรตีนจักเปอร์เซ็นต์ครับเริ่มแรกเลย
นี่ รุ่นแรก21%ครับ
21% เลยเนาะ
ครับ
อ๋อครับผม
พอมาจากเดือน กว่าๆเนี่ยเราก็เปลี่ยนเป็น14ก็ได้
14% ก็ได้
ครับเราใส่หญ้าเนเปียเข้าไปซอย
ผสมกับหญ้าผสมกับห้ำเนาะ
ครับผสมห้ำ
ครับเลี้ยงทั้งหมดจักตัวครับผม
300ครับตัวนี้
ตอนนี้ลงได้300
ครับ
หลังจากเลี้ยงมา2 ปีนี่ เอาข้อดีก่อนเนาะ
ครับ
มีไก่สายพันธุ์นี่มีข้อดีหยังแหน่ครับผม
มันใหญ่ไวนำเด้
เออใหญ่ไว
ตายส่วนน้อย
เปอร์เซ็นต์ตายน้อยแข็งแรง
ครับแข็งแรงดี
ทนโรค
ครับ
มีหยังอีกนะครับเว้าได้เลยครับผม
บ่เคยเป็นโรคไก่นี่ดีอยู่
ครับ
บ่คือไก่ไอ้พื้นเมือง
อืมบ่คือไก่พื้น
ไก่พื้นเมืองนี่ ตายซุมื้อ
บ่คือไก่พื้นเมืองทั่วไป
ตายมื้อ2 3 2 3 2 3
แต่คุณพ่อเนี่ยก็เคยเลี้ยงไก่พื้นเมืองไก่บ้านเฮานี่เนาะ
ครับเลี้ยงไป700-800ตัวแล้ว
โอ้
จะเป็นพัน
เราเป็นจั่งใดเนี่ยครับผม
เนี่ยคอกนี้ก็คอกนี่แหละเลี้ยงไปแล้ว
อ๋อ
มันตายหลายโพด
ตายหลายใช้เวลาเลี้ยงก็โดนอยู่
ครับ โดนครับ 3 เดือนกว่า
<laughs> โดน ครับ
ไอ้ตัวนี้มัน3 เดือนก็ปล่อยได้แล้ว
แต่ตัวนี้ก็ถือว่าดีแล้วเนาะหมายถึงว่ามาพ้อของดีแล้ว
ครับครับ
ครับ
ครับ
เรียกว่ามาประมาณ2 ปี
ครับ นี่ว่าจะเอาเขาอีก
เพราะ โอ้สิเอาเขาอีก
เอาเขาอีก 200
ตัวนี้ คือข้อดีเนาะ
ครับ
ใหญ่เร็ว
ครับ
ทนโรค
ครับ
สิบ่ค่อยมีปัญหาเรื่อง เป็นโรคเป็นหยังเนาะ
ครับราคาก็ดีนำ
ราคาก็ดีแม่นบ่
ครับ
ปัดทีนี้เราจะ ข้อเสีย
มันบ่มีนะข้อเสียเนี่ย
ที่ คุณพ่อเลี้ยงมานี่2-3 ปีนี่ประสบปัญหาหยังแหน่ครับในการเลี้ยงไก่เพื่อเป็นแนวทางให้กับเกษตรกรที่อยากจะเลี้ยงมือใหม่อยากจะเลี้ยงนะครับจะหันมาเลี้ยงไก่นี่
อ๋อก็มาเบิ่งโลด คันว่าสิมาเบิ่งอ่ะ
บ่ให้คุณพ่อเว้าให้เพิ่นฟังนะ
อ๋อ
เออฟังว่าเพิ่น
มันบ่มีข้อเสียนะไก่ซุมนี้แต่ว่ามันก็ลงทุนหลายนะ
แต่เบื้อง
คอก
ต้นก็ลงทุนคอกเนาะ
คอก คอก
เออคอก
หลาย ทั้งหญ้านำ
ลงทุนหญ้าปลูกหญ้าปลูกหยัง
โอ้ยอยากเฮ็ดแบบนี้ดีนะ บ่เฮ็ดแบบนี้หมากินหมด
หากินเบิดเนาะ
แมวกินหมด
อ๋อครับผม
อันนี้แมวเข้าบ่ได้งูเข้าบ่ได้
ตัวนี้ก็บ่ได้คือป้องกันเรียบร้อยพวกนกพวกหยังหนูก็เข้าบ่ได้
นกก็เข้าบ่ได้เข้ามาตาย
อ๋อป้องกันได้เบิดเลย
ครับ
ตอนนี้เลี้ยงได้ต้นชุดนี้เลี้ยงประมาณ300ตัว
ครับ
ครับอัตราการตายจักเปอร์เซ็นต์ครับพ่อใหญ่
ส่วนน้อยเลย จะได้10 กว่าตัวเอง
โอ้300กว่าตัวนี่สิตาย10กว่าตัว
ครับ
โอ้ถือว่าฝีมือเลยครับพี่น้องครับ
มันเอามาจะน้อยๆ
อ๋อ
มันน้อยโพด
ครับ
ยังถีบ
ครับผม
ติดตูดมากอะ
คือตอนแรกการเลี้ยงเอาไล่มาใหม่ๆคือเราเอามาลงเราก็มากกไฟประมาณเดือนกว่า
ครับ ก ธรรมดาผมที่กกสองเด้
โอ้กกสอง
แต่มันเสียลูกบ่ได้มา บ่มีเวลาเฮ็ดให้
ครับ คุณพ่อนี่เลี้ยง อายุจักเดือนจึงได้ขายครับผม
3 เดือนชุดนี้ ไก่ดำนี่
ชุดนี้สิใช้เวลา3 เดือน
ครับ
แต่ว่าประมาณ
โล3
โล3
โล2โล3โล4
โล4โล5นี่เนาะ
ครับ
ตัวผู้ก็น่าสิหนักแน่
ตัวผู้หนักกับเขา
โอ้
ตัวแม่ล่ะบ่หนัก
การเลี้ยงของคุณพ่อนี่ตลาดของคุณพ่อต้องคุณพ่อมีตลาดจั่งใดแหน่ครับผม
มันก็ คุณรัตนะติ
โอ้เพิ่นสิมีพ่อค้ามารับเลย
ครับ
โอ้ดีเนาะ คุณพ่อจำหน่ายกิโลละจักบาทครับที่เลี้ยงมานี่
เลี้ยงมาโลละ อย่างน้อยๆ 80ครับ
80 บาทอย่างต่ำ 80สูงสุดครับจักบาทครับผม
ยังต่ำ 80 90
80 90 บาทเนาะ
80 90 บาท
ก็ถือว่าดีเนาะ
ครับคันเขาไปส่ง90
อ๋อ ถ้าไปส่งนี่90ถ้ามารับเองนี่80
ครับ ครับเขาขอค่ารถ
อืม
นะ
ครับก็ถือว่าดีครับเป็นแนวทางอีกอาชีพหนึ่งนะครับทาง
ครับ ครับ
คุณพ่อเราก็การันตีได้ว่าการเลี้ยงไก่ประดู่หางดำมข55ก็เป็นอาชีพเสริมอีกอาชีพหนึ่งที่สามารถสร้างรายได้ให้กับคุณพ่อ
ครับ
คุณพ่ออายุจักปีครับถามหน่อยครับผม
59ครับ
59 ปี
ครับ
อีกปีหนึ่งก็สิเกษียณแล้วเนาะ
ครับ
โอ้ครับ มื้อนี้นะครับทั้งที่นี่วิถีชาวบ้านเฮานะครับ
ครับ
ก็มาให้ความรู้มาหาคุณพ่อนะครับ
ครับ
ที่ให้ความรู้นะครับเบื้องต้นให้กับเกษตรกรที่สนใจ
ครับ
ผมที่นี่วิถีชาวบ้านก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางนะครับที่จะมาหา มานำเสนอนะครับสิ่งดีๆให้กับพี่น้องนะครับอาจจะบ่เบิดทุกอย่าง
ครับครับ ครับ
ถ้าพี่น้องสนใจหรืออยากจะ โทรสอบถาม การเลี้ยงไก่ประดู่หางดำของเฮาเนาะ
ครับ
ให้จากคุณพ่อนะครับพี่น้อง
ครับ
สามารถติดต่อ โทรมาปรึกษาได้เนาะคุณพ่อเนาะ
ได้ครับได้ครับ
ครับได้ที่เบอร์หยังครับผม
นั่นเบอร์
ครับ
098-639-9325
9325เนาะ
ครับผม
เอาอีกรอบหนึ่งครับผมเผื่อพี่น้องจำบ่ได้
098-639-9325
ครับผมนี่ก็มาถึงขั้นสุดท้ายก็ขอ นะครับคุณพ่อเราก็ให้ความรู้ไปเบื้องต้นนะครับพี่น้องครับพี่น้องสนใจอยากจะมีความรู้เพิ่มสอบถามเพิ่มเติมคุณพ่อเราก็ยินดีนะครับพี่น้องครับ
ครับ
สามารถติดต่อเพิ่นได้นะครับหรืออาจจะ มาดูได้อยู่ที่บ้านได้ครับผม
บ้านเสม็ดครับ
วัดสมิท
ตำบลมึนศรีครับ
อำเภอตำบลมะศรี
อำเภอสำโรงทาบ
อำเภอสำโรงทาบจังหวัดสุรินทร์เนาะ
จังหวัดสุรินทร์ครับ
ครับนี่ก็ ที่นี่วิถีชาวบ้านนะก็ขอขอบคุณพี่น้องนะครับที่เขามาเบิ่งเขามาติดตามนะครับเขามาให้กำลังใจผู้ที่สนใจเลี้ยงไก่เนาะ
ครับครับ
ผมก็เป็นอีกเป็นหนึ่งแนวทางแค่นั้นแหละครับพี่น้องครับถ้าพี่น้องสนใจก็ติดต่อตามเบอร์ของคุณพ่อใดนะครับพี่น้องครับมื้อนี้ก็ ขอขอบคุณคุณพ่อนะครับ
ครับผม
ที่มาให้ความรู้กับเกษตรกรเบื้องต้นเนาะ มื้อนี้ก็ทางที่นี่วิถีชาวบ้านก็บ่มีหยังตอบแทนนะครับพี่น้องครับขอขอบคุณคุณพ่อหลายๆครับสวัสดีครับผม
ครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณครับผม
ครับผม
โอเคครับขอบคุณหลายๆครับ เดี๋ยวสิพาพี่น้องรอเบิ่งไก่ก่อน โอ้ยเป็นหยังงาม อ้วนดีเนาะคุณพ่อเนาะ
อีกได้ครึ่งเดือนมาเบิ่งเนี่ยใหญ่เลยดิ
เดี๋ยวช่วง ก่อนสิขายเดี๋ยวผมสิโทรมาหาอีกเทื่อนึงเด้อคุณพ่อเด้อเดี๋ยวผมสิมาหาอีกเทื่อนึง
ครับครับ ครับ
ว่า โอ้แต่ว่างามอีหลียอมรับที่ว่าเลี้ยงไก่ได้สมบูรณ์ดีอีหลี ครับ การเลี้ยงการกก
น้ำเนี่ยเขาก็ใส่ไอ้ใส่มันซื่อๆแล้ว ธรรมดาตัดปากมันบ่ได้ตัดไอ้ชุดนี้บ่ได้ตัด
ปกติต้องตัดปากไก่บ่
ตัดเพราะมันจิกอะ
มันจิกกัน
ครับตัวน้อยๆนะ
โอ้
เอา ไอ้ที่ตัดเล็บ ตัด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 ปล่อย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  ในชุดนี้บ่ได้ตัด
เดี๋ยวอีกประมาณสักเดือนหนึ่งเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตเรื่อยๆ
เดือนนึงก็ ไปก่อนบ่ดิ
ฮะ
ปล่อยก่อนมั่งครับ
ก็อย่าตัดปล่อยเด้อเดี๋ยวผมจะโทรหา นะครับ ครับพี่น้องกลับมาถึงขั้นบทตอนสุดท้ายเนาะต้องขอขอบคุณพี่น้องนะครับที่นี่วิถีชาวบ้านเฮานะครับพี่น้องครับขอขอบคุณนะครับพี่น้องที่เขามาเบิ่งเขามาติดตามเขามากด Subscribe ครับ กดแชร์นะครับพี่น้องครับขออวยพรให้พี่น้องจงมีแต่ความสุขความเจริญร่ำรวยร่ำรวยนะครับถึกๆนะครับ ที่สิ่งใดให้ สิ่งนั้นนะครับพี่น้องยกเงินข้างซ้ายก็ได้เงินแสนเงินหมื่นเงินล้านนะครับพี่น้องครับ เป็นขึ้นมาในพบแต่โชคมีโชคมีลาภนะครับสุขภาพแข็งแรงนะครับ คลิปนี้ก็ไว้สนิทสักก่อนนะครับพี่น้องครับติดตามตอนต่อไปว่าที่นี่วิถีชาวบ้านเฮาจะมี คลิปอย่างต่างๆให้พี่น้องในเบื้องเกี่ยวกับอาชีพเสริมนะครับลงพื้นที่จริงนะครับวันนี้ขอขอบคุณพี่น้องหลายๆครับสวัสดีครับ